ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສູ່ຜູ້ສູ່คน ພົບກັບຊ່ອงບ່າວຄຳพาเที่ยวจาโน่เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้แม่นตอนค่ำเนาะของวันที่อ่าสิบแปดพี่น้องที่เวียงจันทน์บ้านเฮาเนาะเป็นมื้อขึ้นหนึ่งค่ำแม่นนะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวคำเบิ่งก่อนเด้อขึ้นบ่หรือจั่งใด <laughs> เป็นมื้ออ่าแฮมหนึ่งค่ำนะพี่น้องแฮมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะโรงอ่าเวลาแปดโมงยี่สิบหกนาทีพี่น้องเอ้ยบุญช่วงเฮือก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะอ่าการแข่งขันก็จบไปแล้วนะพี่น้อง ก็มีเรือธนาคาร เจ ดี บี เนาะได้ที่หนึ่งสำหรับเรือชาย ส่วนเรือหญิงก็คือเรือของบ้านทินเพียนะพี่น้องเอ้อคนก็ยังหลั่งไหลไปที่บุญช่วงเฮือนะพี่น้องเออแต่ว่าคำคือสิเมื่อยไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไปสี่ห้ารอบละมื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งอ่าบรรยากาศที่วัดดงเมี่ยงซะเนาะพี่น้องเออบางเทื่อมีคนถ่ายรูปมีลูกหลานมีพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะลุงป้าอาอาผู้ใดมาเที่ยวก็พอได้เบิ่งนำกันนะพี่น้องว่าบรรยากาศที่วัดดงเมี่ยงนี่จะมีอ่าผู้สาวงามๆผู้บ่าวหล่อๆบ่เนาะติดตามไปนำกันพี่น้องเอ้ยบ่าวคำก็อยู่ที่อ่าทุ่งขันคำใต้พี่น้องปัจจุบันนี้เนาะทุ่งขันคำใต้ หรือเพิ่นฮ้องว่าเขตดับเพลิงเก่านะพี่น้องอ่าดับเพลิงทุ่งขันคำตอนนี้เพิ่นย้ายไปอยู่ที่บ่อนางัวบ่เนาะถ้าพี่น้องถ้าบ่าวคำจื่อบ่ผิดพี่น้องเนาะย้ายไปเขตบ่อนางัวภาพก็อาจจะบ่แจ้งปานใดเด้อพี่น้องเด้อเนาะเนื่องจากมันตอนค่ำแล้วเนาะบางเทื่อกล้องก็ถ่ายได้พอประมาณหนึ่งพี่น้องเอ้ยเด้เพิ่นจะขายตำขายเต้าหู้เนาะขายปิ้งปลาหมึกอยู่บริเวณนี้ประจำทุกเนาะพี่น้องทุกมื้อเนาะประเภทปาเตโซแด่ขนมขบเคี้ยวอ่าตอนแลงนะพี่น้องเริ่มห้าโมงแลงนี่ถือว่าอ่ามีมีกินนะพี่น้องเอ่อมีให้กินเลี้ยวขวานี่เป็นตลาดทุ่งคำเด้อพี่น้องเนาะแต่เพิ่นห้ามเลี้ยวแต่ส่วนหลายก็เลี้ยวคือเก่าแหละพี่น้องเนาะเออพ่อค้าชาวขายนี่มันเต็มเนาะช่วงเช้านะช่วงเริ่มเริ่มตอนห้าโมงเช้าฮอดสิบเอ็ดโมงนะพี่น้องเวลาเพิ่นเปิดขายเนาะที่ตลาดอ่าทุ่งขันคำตัวนี้เป็นไฟแดงวัดใจนะพี่น้องเอ้ยทุ่งอ่าไฟแดงทุ่งขันคำเนี่ยเนาะไปซื้อนี่แม่นทุ่งตูมเนาะบ้านทุ่งตูมก็มีพี่น้องทางอ่าต่างประเทศเพิ่นอยู่หลายเด้อเนาะป้าลุงเพิ่นก็ว่าเออเด้ลุงก็อยู่ทุ่งตูมนี่ป้าก็อยู่ทุ่งคำนี่อ่าหลายคนนะพี่น้องคนทุ่งตูมไปอยู่ต่างประเทศเลี้ยวซ้ายก็ไปครัวหลวงเนาะเลี้ยวขวาไปที่วัดดงเมี่ยงเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง <laughs> จักสิไปถ่ายหยังนะพี่น้อง เออ ก็เลยอ่ะมาเอาคลิปจักหน่อยหนึ่งเนาะเอามาฝากพี่ต้อนน้องนำกัน เพราะว่าแต่ละมื้อจะบ่คือกันเนาะพี่น้อง เออมื้อนี้เพิ่นอาจจะไต้หลายก่อนหรือว่าอ่ามีผู้สาวงามๆเนาะผู้บ่าวหล่อๆมาถ่ายอ่ารูปถ่ายฮอย เดี๋ยวบ่าวคำเก็บหาวิดีโอมาฝากนะพี่น้อง <laughs> พอได้เป็นอาหารหูอาหารตาเนาะพอได้เบิ่งอ่าการแต่งกายของอ่าวัยหนุ่มเนาะหรือว่าคนในเวียงจันทน์อ่าระยะปัจจุบันนี้นะพี่น้อง เพิ่นอาจจะยังไต้อยู่เนาะเนื่องจากว่านี้บ่าวคำอ่าได้ยินพระอาจารย์เพิ่นว่ายังไต้อยู่เด้อบ่าวคำเด้อเนาะคันอยากมาถ่ายมาถ่ายโลดซั่นเด้อเอ้าตามคำขอพี่น้องเอ้ยเนาะเนื่องจากใกล้บ้านบ่าวคำแน่เขตดงเมี่ยงนี่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าคนสิหลายบ่นะพี่น้องมื้อนี้โอ้ก็พอมีคนอยู่เด้อพี่น้องโอ้มีหัวหน้ามาอีกพี่น้องเอ้ยมีไอ้คำเนาะไอ้คำมา เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเนาะว่าอ่าภายในงานจะเป็นจั่งใดล็อกรถก่อนพี่น้องเอ้ยว่าล็อกยากแท้รถนี่หึโอ้
เอาขอเสียงตบมือแหน
กล้อง่มัวพี่น้องเอ้ย
เอางามบ่เออก็จบไปคือบทฟ้อน
อืมสบายดี <laughs> หัวหน้าเอ้ย
เสียงคืนเสียงธรรมหรือว่าท่านใดอยากจะถ่ายรูปเออคู่กับเออ
บอกคำบ่เกี่ยวเด้อเรื่องอื่น คนหน่อยนะไอ้คำมื้อนี้
นักศิลปะของเราขอเรียนเชิญเข้ามาถ่ายได้เนาะเออเป็นที่ระลึกเนาะ
อืม อืม
เออเอาเข้ามาได้เนาะเออถ่ายได้เป็นที่ระลึกหรือว่าเออพ่อใหญ่แม่ยกเฮาพ่อตู้แม่ใหญ่เฮาก็สามารถถ่ายได้เนาะ
วันนี้ไอ้คำกลับมาป่ะ โดยเมื่อวานนี้เห็นอ้ายอย่างบ่คนไทยเราอยู่วัดหลวงตื้อบ่
เออวัยรุ่นหลานๆที่เข้ามาแล้ว
คือว่าไอ้คำไปนำเพิ่นซั่นดอก
เออก็สามารถถ่ายเบิ่งได้เออปีนี้เออผู้เก่าบ่เออปีหน้าผู้เก่าบ่เออปีนี้ปีหน้า
เราแนวมัดหัวดอกไอ้นะ <laughs> น่ะ
ก็ยังผู้เก่าเนาะทีมงานเก่าแต่ว่า
ไหนพี่น้อง คน
งามขึ้นกว่าเก่าหล่อขึ้นกว่าเก่าเนาะเออเออฟ้อนก็งามกว่าเก่าอีกเนาะเออศิลปะในการฟ้อนโดยเฉพาะแม่นบุคลิกเออ
ถ่ายรูป งามๆพี่น้องเอ้ย อืม อุปกรณ์บ่แม่นง่ายเด้พี่น้องเนาะอุปกรณ์นะ
คอแข้งก็ต้องมือก็ต้องอ่อนเด้ถ้ามือบ่อ่อนนี่ฟ้อนก็บ่งามเพิ่นว่า
อ่าต้องมี การแต่งกายแหน่เนาะบุคลิกของแต่ละบุคคลแหน่
เออแอวก็ต้องเกี้ยวๆเออแอวก็ต้อง
แต่ละบุคคลก็
แอวก็ต้อง
อ่า
เออสังวะเอลดีเนาะ
งาม คนละแบบนะพี่น้องทุกคนมีเสน่ห์
การฟ้อนต้อง เอ่อต้องมีศิลปะเอ่อเอกลักษณ์เป็นของโตเนาะ
ว่าซั่นซะเนาะ
การที่จะเป็นนักฟ้อนใดเออต้องได้ฝึกได้ชำนาญ
นี่ อาจารย์เพิ่นก็ว่าเอกลักษณ์ส่วนตัวเนาะ
เอ่อการฟ้อนเพื่อให้เป็นศิลปะในการแสดงใน
นี่แหละโคมต้องได้ซ่อม ซ่อมแซมทุกปีพี่น้องโคมนะ
สถานที่ต่างๆเอา
เนื่องจากบางเทื่อเปลวไฟมันไหม้นะพี่น้อง ไหม้ก็สิเฮ็ดให้โคมเสียหาย
เอ่อสุขสบายดีสุขีเจริญพรอีกเทื่อนึงเนาะท่าน
บางเทื่อก็ อ่า บ่สามารถซ่อมแปลงได้เพิ่นก็ถิ้มเนาะอาจารย์เพิ่นเว้า
ที่เข้ามาชม เอ่อโคมไฟที่วัดศรีคมเวียงบ้านดงเมียงเอ่อในค่ำคืนมื้อนี้ก็เป็นค่ำคืนที่สามเนาะเออค่ำคืนมื้ออื่นก็เป็นมื้อสุดท้ายท้ายสุดหรือว่าท่านใดเอ่ออยากจะมาเที่ยวชมเอ่อมื้ออื่นก็เป็นมื้อที่เราจะได้ปิดเนาะ
นี่บรรยากาศพี่น้องเอ้ยสวยงาม อยู่ที่วัด ดงเมี่ยง
เอ่อ
เมืองจันทบุรี นครหลวงเวียงจันทน์นะพี่น้อง
หรือว่าหมู่คู่อยากมาเที่ยวชมก็สามารถได้หรือว่าเชิญชวนเอ่อครอบครัวลูกหลานเข้ามาชมได้เนาะเอาไว้ถ่ายเป็นที่ระลึกเออมื้อนี้มีหลานเฮาเนาะปีหน้าอาจจะใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวแล้วก็เป็นได้เนาะ
นี่ก็เป็นบ่อนแต่งกายเนาะ อ่า เพิ่นเขียนใส่ว่าเรือนชนเผ่า ไตแดงบริการให้เช่าชุดนะพี่น้อง
เออบางที
อ่า
เออพ่อตู่แม่เฮา
ผู้ใดอยากเช่าชุดหรืออิหยังก็ติดต่อเพิ่นได้เนาะทางเพจ
ก็บางทีก็บ่ได้อยู่นำเฮาเออลูกหลานก็เช่นกันเนาะ
Facebook อิหยังต่างๆ
เพิ่นว่าอันความตายนี่แฟนก็บุกบานยางตึงมื้อเช้าเห็นหน้าจึงว่าหยัง เพราะฉะนั้นให้เฮามาพบพ้อกันในค่ำคืนมื้อนี้ก็เป็นเอ่อวันดีมื้อสันวันดีเออบางทีก็บ่ได้นัดบ่ได้หมายเออก็เป็นบุญเป็นวาสนาที่เฮาได้มาพบพ้อกัน
บรรยากาศนี่แม่น
พบหน้าพบตากันเนาะ
มื้อนี้นี่แขกคนจะน้อยลงหน่อยหนึ่งนะพี่น้องอืม
เออก็ได้ส่ง เอ่อลวดลายต่างๆที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ประดับประดาที่โคมไฟบ่ว่าจะเป็นเอ่อพญานาคบ่เอ่อเรือไฟ
จะน้อยลงหน่อยหนึ่ง โอ้
ก็เป็นลวดลายที่เอ่อ
แสงเดือนก็ สวยงาม
พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราได้ตัดประดับประดาเช่นกันเนาะ
เพิ่นจะมีการฟ้อนเป็นช่วงระยะระยะนะพี่น้อง
เอาทีมงานเรายังมีบทฟ้อนยังอีกบ่เนาะ
นะ
เอ่อเพิ่นว่าพักสำนีไว้สากรเพิ่นว่าเอาสำนีสากรเอ่อเปิดเพลง
มั่วๆได้จักหน่อยนะพี่น้องเอ้ย
เอามืออื่นเนาะ
<laughs>
ก็อย่าลืมมาส่ง
นี่แม่นรูปภาพที่เพิ่นจัดแสดงอ่าทุกปีนะพี่น้อง
เอ่อมาเที่ยว เส้นเก่าเส้นเคยเนาะเวลาเก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคืออาจจะมี
แต่มื้ออื่นนี่คนน่าจะหลายกว่านี้เนาะเพราะว่า
เอ่อพิเศษพิเศษบ่จักเนาะ
อ่างานที่ อ่า บุญช่วงเรือหั้น
อ๋อมีฟ้อนรำวงสามัคคีบ่เนาะ
เพิ่นปิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้อง มื้ออื่นน่ะ คันมื้ออื่นไปก็ได้แม่น
เออบ่มีเนาะ
ก็แม่นได้อืม เก็บท่อดูดเพิ่นว่า
เออบางทีทีมงานเพิ่นอาจจะเออ
<coughs> พอลิ้นพอหัวเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เมื่อยบ่เนาะเอารำวงสามัคคี
นะ สภาพ อ่า ถือว่าชิลๆนะพี่น้อง อืม ถือว่าชิลๆ
เอ่อท่านผู้ชมเฮาที่เข้ามาชมโคมไฟแล้วเอ่อ
แบบ แบบเรื่อยๆเนาะ นับคนได้ก็สิประมาณ
เวลาชมก็อย่าลืมเด้อให้มีสติ
บ่ฮอดร้อยคน ວັດໜຶ່ງທີ່ມີຊື່ສຽງນະພີ່ນ້ອງ
ເອົາຂໍສຽງຕົບມືແນ່ ເອົາ ງາມຫຼາຍເສີຍເນາະ ເອີ ງາມ ຫຼາຍ
ຕົ້ນເຂົ້າ ຕົ້ນນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເອົາ ເອີ ທີ່ຜ່ານໄປນັ້ນກໍຄືທີມງານບົດຟ້ອນຈາກສິລະປະ ເອີ ຊົນເຜົ່າໄຕແດງທີ່ເພິ່ນໄດ້ມາ
ເພິ່ນກໍ ມີການ
ເອີ ຟ້ອນໄດ້ສະແດງໃຫ້ ທ່ານ ຜູ້ຊົມ ທີ່ເຂົ້າ ມາຊົມ ເອີ ໂຄມໄຟທີ່ວັດສີກຸງມຽງບ້ານດົງ ໝ້ຽງແຫ່ງນີ້
ແຕ່ງໜ້າ ແຕ່ງຕາ ຢູ່ບ່ອນນີ້ ນະພີ່ນ້ອງ ບ່ອນແຕ່ງໜ້າ ແຕ່ງຕາ ບ່ອນ ແຕ່ງ ອົງ ຊົງເຄື່ອງເພິ່ນ
ເອີ ເພື່ອ ບໍ່ໃຫ້ ເຫງົາເນາະ ເພາະວ່າ ເປັນ ເອີ ອີກງານໜຶ່ງເນາະທີ່
ຈຸດນີ້ ເດີ້ ຜູ້ໃດຢາກຕິດຕໍ່ ເພິ່ນນະເນາະ ເບີໂທປະມານ ນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ທາງ ລຸ່ມນີ້ເດີ້
ເອີ ສິລະປະ ການ ການ ສະແດງ ຫຼືວ່າເປັນ
ມີງານແກ້ວ ງານດອງງານ ນັ້ນງານ ນີ້ທີ່ຢາກ ເຊົ່າຊຸດ ປະຈຳ
ເອີ ສິ່ງທີ່ ປະກອບ ເນາະ ເຂົ້າ ໃນ
ອ່າ
ງານບຸນຕ່າງໆເນາະ
ຊາດເນາະ ເພິ່ນກໍ ມີໃຫ້ບໍລິການ ພີ່ນ້ອງ
ຕ້ອງ ມີ ສິລະປະ ເອີ ວະນະຄະດີ
ຫຼາກຫຼາຍຢູ່ເນາະ
ເອີ ເພື່ອໃຫ້ງານນັ້ນບໍ່ງຽບເຫງົາ ເອົາ ເອີ ທີມງານສະເພາະແຕ່ເຮົາພັກຜ່ອນເທົ່າພາຍໃສ່ເນາະ ເອີ ຕຽມຕົວຕຽມໃຈ ຫຼືວ່າຮັບປະທານອາຫານຕ່າງໆໃຫ້ພາຍໃສ່ ເອົາ ເອົາ ຮັບຊົມ
ຄົນກໍບາງໆນະພີ່ນ້ອງ ຜິດຄາດມື້ນີ້ ບ່າວຄຳຄິດວ່າ ອ່າ ຄົນຊິມາຫຼາຍຊັ້ນດອກມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເນື່ອງຈາກເປັນມື້ ອ່າ ຊ່ວງເຮືອເນາະ ກໍໝາຍຄວາມວ່າລອຍກະທົງມື້ວານນີ້ ຄິດວ່າຄົນຊິ ອ່າ ບໍ່ໄດ້ໄປລອຍກະທົງແລ້ວຊິມານີ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາໄປເອົາມາແລ້ວ <laughs> ຄົນຢູ່ນີ້ໜ້ອຍນະພີ່ນ້ອງ ຄົນຢູ່ບຸນຊ່ວງເຮືອຫຼາຍ ໄປເລາະຊື້ເຄື່ອງເລບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ຫຼືໄປເລາະກິນຂະໜົມ ກິນນ້ຳຄະລຳຕອນບໍ່ <laughs> ເດ້ ບັນຍາກາດທີ່ວັດດົງໝ້ຽງບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ก็มี คนมาถ่ายน้อยหนึ่งเนาะ อืม ค่าถ่ายรูปแหน่เนาะ ค่ารีวิวแหน่
เรา
มันก็
ใส่บ่ฮู้
<laughs> กับยูทูบเบอร์สมัครเล่นคนหนึ่งนะพี่น้อง <laughs> นี่แหละบรรยากาศบ้านเรานะ แสงจันทร์
ที่มันสิเห็นหน้าคน
บ่เห็น <laughs> เราส่องเบิ่งแล้วบ่เห็น
คนที่ถ่ายเห็น
บ่เห็นบ่เห็น เป็นบ่ได้ <laughs> เห็นไปบ่ได้เลย
ก็ก็ก็ขนาดกล้องเลือกจุดเขายังวัดแสงดูแสงบ่ได้
<laughs> เห็นแต่พญานาคเลยเมื่อกี้เราเบิ่งส่องกันนะ
ผู้เสื้อดำนี่คือวงมันมักไปแต่ก่อนมักไปพม่า
เออ บ่เคยเห็นจักเทื่อ นี่พี่น้องเนาะบรรยากาศ เอ้า นั่งลิ้นหน่อยหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วเนาะ เนื่องจากนางแบบน้อยแหน่มื้อนี้ อืม ชมบรรยากาศบ้านเมืองในช่วงมื้อออกพรรษาแหละพี่น้อง วันที่สิบแปด เดือนสิบ ปีสองพันยี่สิบสี่เนาะ เวลาประมาณเก้าโมงพี่น้องเอ้ย อ่า บรรยากาศบ้านเราเนาะ เอานะพี่น้อง ลูกพี่เพิ่นถ่าย บ่าวคำก็ถ่ายนำบัดนี้น่ะ อ่า เห็นแบบแล้วเนาะ เห็นเป้าหมาย <laughs> แสงไฟก็สิเริ่มห่วยๆลงนะพี่น้องปัจจุบันนี้ ไอ้คำเบิ่งกระเป๋าได้ไหน <laughs> เด้อพี่น้อง ถือว่า คนก็ยัง ยังอยู่ฮอดเก้าโมงนะพี่น้อง อืม อยู่ฮอดเก้าโมงปลายแล้วเนาะ สิฮอดเก้าโมงครึ่งแล้ว ก็ยังอยู่ในระดับเก่านะพี่น้อง บ่น้อยบ่หลาย ส่ำๆเก่า นี่
อยู่เบื้อง
โอ้
อยู่เบื้อง
มาจับไฟให้เขาน่ะ
มาอยู่เบื้องเบื้องเบื้องนี้มันได้เบื้องนี้มันได้ทั้งทั้งสี่
จับไฟใส่เพิ่นพี่น้อง อืม ไฟนี่ก็บ่แม่นง่ายเนาะ ก็สิได้รูปหนึ่งนี่ โอ้ แบกเลาะอยู่เด้พี่น้อง เอาย้ายเอาซะถูกใจเจ้า เดี๋ยวสิบ่ถูกใจ <laughs> ผู้สาว ผู้สาวเพิ่นเลิกเวียกค่ำพี่น้องเอ้ย อืม ส่วนสิฮอด <laughs>
ยืนคุยขาหน่อยหนึ่งคุยขาหน่อยหนึ่งอย่าอย่า
อืม ນີ້ແມ່ນອ້າຍຄຳເນາະ ເວລາເອີມີງານບຸນກິນຈຽງຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ເພິ່ນກໍຊິໄປຖ່າຍຮູບຖ່າຍຮອຍນະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າເປັນມືກ້ອງອັນດັບຕົ້ນໆໃນປະເທດລາວນະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຮັບຈ້າງຖ່າຍຮູບດອກເນາະ ເພິ່ນຖ່າຍຍ້ອນຄວາມອ່າມັກຮັກໃນສິລະປະຖ່າຍຮູບນະພີ່ນ້ອງ ນະ ມືກ້ອງ <laughs> ນີ້ມືກ້ອງປະຈຳວັດນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄູບາອາຈານເພິ່ນກໍບໍ່ແມ່ນງ່າຍເດ້ເນາະ ອ່າ ເລື່ອງຂອງການຖ່າຍຮູບຖ່າຍຮອຍ ອ່າ ເປັນການຖ່າຍຮູບລົງເພຈນະພີ່ນ້ອງ ລົງເພຈວັດເພຈວາ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ອ່າ ເອົາມາໂຄສະນາໃນບຸນຕ່າງໆເນາະ ນີ້ແຫຼະເຂົ້າວັດເຂົ້າວາພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນສະຖານທີ່ໜຶ່ງທີ່ອ່າສະຫງົບນະພີ່ນ້ອງ ເປັນສະຖານທີ່ອ່າສວຍງາມ ແລະມີສິລະປະວິຈິດສິນຕ່າງໆ
ເອີ ມີແຈ້ງການມາເນາະ ມີໂທລະສັບເນາະ ໂທລະສັບແມ່ອອກເພິ່ນເສຍບໍ່ ລືມບໍ່ ເສຍເນາະ ລືມບໍ່ ລືມບ່ອນຕັ້ງ ເອີ ໂທລະສັບລຸ້ນ Samsung ແມ່ນບໍ່ Samsung Samsung Galaxy Note ເກົ້າເນາະ ເອີ ທ່ານໃດມາເຫັນແລ້ວກໍຖ້າສົ່ງຄືນເນາະ ຫຼືວ່າມາຫາທີ່ມາພົວພັນ ທີ່ ຄະນະ ການໄດ້
ບາງ ຈຸດຄູບາ ເພິ່ນກໍ ອ່າ
ເນາະ ແຕ່ວ່າໂທລະສັບເພິ່ນ
ຕໍ່ທຽນນະພີ່ນ້ອງ
ໃຊ້ຮູ້ບໍ່ເນາະ ອ່າ ທ່ານໃຊ້ຮູ້ແຕ່ວ່າ
ບໍ່ໄດ້ມອດງ່າຍ ບໍ່ຄູບາ
ລືມ ເອີ ທ່ານໃດ
ຍັງໄຕ້ຢູ່ແມ່ນບໍ່ ໂອ້ ຄິດວ່າຄູບາຊິມອດແລ້ວຊັ້ນດອກ
ມາສົ່ງໃຫ້ເພິ່ນເດີ
<laughs> ປົກກະຕິຈັກໂມງປິດນະອາຈານ
ເພື່ອ
ໂອ້ ເບິ່ງ ຕາມ ແຂກເນາະ
ອາດຈະ ເປັນ ສິ່ງ ທີ່
ເບິ່ງຕາມ ແຂກຄົນ
ເອີ ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ເບິ່ງແນ່
<laughs> ນະມື້ອື່ນມື້ສຸດທ້າຍນະພີ່ນ້ອງ
ເອີ ກໍບໍ່ໄດ້ ຕັ້ງໃຈເນາະ
ມື້ນີ້ ທີ່ຈິງເບິດ ມື້ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ ເພິ່ນ ຂະຫຍາຍເວລາວ່າຊັ້ນເດ ໄດ້ຍິນອາຈານເພິ່ນວ່າ
ເພິ່ນ ເຫັນກໍ ລືມໄດ້ ແຕ່ວ່າທ່ານໃດຈັບໄດ້ຫຼືວ່າເຫັນກໍສາມາດ ມາຫາຄະນະກຳມະການ ຫຼືວ່າມອບໃຫ້ເຈົ້າຂອງເພິ່ນໄດ້ເນາະ
ບາງໂຕທຽນ ບາງໂຕທຽນລົ້ມເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍໄໝ້ດອກເຈ້ຍ ເຈ້ຍສາຕ່າງໆເນາະ ຄືບ່າວຄຳວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ຈະໄຕ້ໃນຊ່ວງຂອງບຸນທາດຫຼວງແດ່ບາງເທື່ອຊີ້ເນາະ ຫຼືວ່າງານບຸນຕ່າງໆ ບາງເທື່ອເພິ່ນກໍຊິປະກາດລົງເພຈ ອ່າ ວັດດົງໝ້ຽງຫັ້ນເນາະ ເຊີນຊວນ ອ່າ ຜູ້ທີ່ສົນໃຈກ່ຽວກັບການຖ່າຍຮູບເນາະ ສິລະປະຕ່າງໆ ເຂົ້າມາ ອ່າ ທີ່ວັດດົງໝ້ຽງໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ ເນີ້ຍ ຄົນກໍຍັງເລີ່ມເຂົ້າມາແດ່ ອ່າ ເປັນບາງສ່ວນນະພີ່ນ້ອງ ບາງສ່ວນເພິ່ນກໍກັບລະ ບາງສ່ວນເພິ່ນກໍຍັງ ອ່າ ເຂົ້າມາຢູ່ເນາະ ເນື່ອງຈາກຄົນເຮັດວຽກບໍ່ ອ່າ ຖືກໂມງດຽວກັນນະພີ່ນ້ອງ ເອົ້າ ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວຄຳກໍບໍ່ມີ ອ່າ ຫຍັງຫຼາຍເນາະ ພາມາເບິ່ງບັນຍາກາດທີ່ ອ່າ ວັດດົງໝ້ຽງ ບ້ານເຮົາຊື່ໆເນາະ ວ່າເພິ່ນ ອ່າ ມີການໄຕ້ໂຄມເນາະ ມີການ ອ່າ ຖ່າຍຮູບຖ່າຍຮອຍຈັ່ງໃດ ເປັນປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າມັກກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈທາງບ່າວຄຳໄດ້
ເອີ ທ່ານໃດຫຼື ວ່າ
ອ່າ ສ້າງສັນຄລິບ ໃໝ່ໆ ນະພີ່ນ້ອງ
ດອກ ຫຼືວ່າໂຄມ ຜູ້ໃດຈັບໄດ້ເນາະ
ອ້າວ
ກໍຢ່າລືມເດີ້ ມາສົ່ງໃຫ້ເຈົ້າຂອງເພິ່ນ
ສຸກແລະໂຊກດີຈຶ່ງແກ່ທຸກ ທ່ານນະ ພີ່ນ້ອງ
ແລ້ວ ສຳລັບ ສະສົມ ທາງ ສີ່ໝົດເນາະ
ຂໍໃຫ້ ທຸກຄົນ ອ່າ ມີຄວາມສຸກໃນມື້ອອກພັນສາ
ຮູບທາງ
ປະຈຳປີ ສອງພັນຊາວສີ່ ນະພີ່ນ້ອງ ຂໍຂອບໃຈ บ๊ายบาย
ເນາະ ທີ່